ร่วมฉลองชาตการ 149 ปีค่ะพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์เกจิดังแห่งแดนใต้นะคะโดยการร่วมเป็นเจ้าภาพจัดสร้างอุทยานพระอุเชนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดสวนขันอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะโดยมีอาจารย์คทาชินบัญชรนะคะเป็นกรรมการมูลนิธิในครั้งนี้นะคะในวันที่ 29 มีนาคมนี้นะคะที่วัดสวนขันจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะไปชมรายละเอียดกันค่ะ
ขอเชิญร่วมงานพิธีวางศิลาฤกษ์อุทยานพระอุเชนและฉลองหุ่นรูปเหมือนพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ณวัดสวนขันเป็นครั้งแรกในรอบชาตกาล 149 ปีเพื่อประดิษฐานยังกุฏิ100 ปีและจัดพิธีฉลองและส่งน้ำในวันพุธที่ 29 มีนาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปสามารถร่วมเป็นเจ้าภาพงานในวันดังกล่าวและอุทยานพระอุเชนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดสวนขันได้ที่บัญชีออมทรัพย์ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่ 428-142-0653 ชื่อบัญชีวัดสวนขันตามกำลังศรัทธาทุกยอดบริจาคท่านสามารถลดหย่อนภาษีประจำปีได้โดยการสแกน QR Code ได้ที่ www.phrauchen.com หรือ LINE @พระอุเชนกำหนดการวันที่ 29 มีนาคม 2566 พิธีวางศิลาฤกษ์อุทยานพระอุเชนแห่งแรกในประเทศไทยด้วยงบประมาณการก่อสร้างกว่า 15 ล้านบาทชมการแสดงมโนราท้องถิ่นเล่าเรื่องตำนานพ่อท่านคล้ายและวัดสวนขันชมการแสดงโขนชุดสำคัญตอนพระพิฆเนศเสียงาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชนอกจากนี้ในวันงานยังมีพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลพ่อท่านคล้ายองค์พระพิฆเนศพระอุเชนรุ่นสำเร็จทุกประการรุ่นแรกเพื่อนำรายได้เป็นทุนจัดสร้างอุทยานพระอุเชนณวัดสวนขันและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดสวนขันรวมถึงการศึกษาของพระเณรณวัดสวนขันขอความสำเร็จทุกประการจงมีแด่ทุกท่าน โอมศรีคเนสายะนะมะหะ
ค่ะก็
อืม
มาพูดถึงความสำเร็จกันบ้างนะคะว่าเวลาไปขอพระอุเชนเนี่ยเขาบอกความสำเร็จเนี่ยก็สามารถสำเร็จได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนการงานการเงินความรักนะคะซึ่ง
ครับ
ท่านที่สนใจก็สามารถไปร่วมบริจาคกันได้ค่ะ
อืม ใช่ๆวัดสวนขันเนาะ
ค่ะ
อยู่ที่อำเภอช้างกลางนครศรีธรรมราชนะครับ
ค่ะ ก็วันนี้หมดเวลาแล้วเนาะเดี๋ยวเราสองคนลาไปก่อนพบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ